ไม่ต้องเว้น ไม่ต้องเว้น ฆ่ามัน
ใจจะเพียงหา รักแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน จะสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมชาติไว้ให้เรา เถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติสิ่งที่ของเราเหมือนดังธงเขา คน ไทย
พัทยาราผู้ความแข็งขัน สู้รบป้องกันมิยอมแพ้พ่ายพระราช แต่ความตั้ง ชัยชนะ ยาผู้พยาโมสาเหล็กท่านเป็นแม่ทัพชั้นเอกของสมเด็จพระนารายณ์สีหราชเดโชผจญสงครามใหญ่โตต่อตีศัตรูแพ้พ่าย เจ้าคุณพิชัยดาบหัก ทหารยิ่งนัก ล้วนตระกูลไทย
ไทย ใจไม่เทียมทาน รักแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน จะสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมชาติไว้ให้เรา เถิดพี่น้องไทย อย่าให้ ชีวิตสูญเปล่า รักชาติสิ่งที่ ของเราเหมือนดังธงเขา คน ไทย
บุคคลสำคัญหัวหน้าชาวบางระจันที่เราหาชื่อได้ ในแผ่น ในดอกในอิน ในเมืองขุนสันพันเรืองในทองแสงใหญ่ ในโชดในทองเม็นท่านพวกนี้ล้วนเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย ในจันทร์วันเที่ยวกับนายทองแก้วทำชื่อเสียงเพลิดเพลินไว้ลายเลือดไทย เจ้าบางระจัน สำคัญยิ่งใหญ่ เป็นต้นตระกูลของไทยควรระลึกตลอดกาล
ไทย ใจจะเทียมทานรักษาแดนไทยไว้ให้ลูกหลานสู้จะสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมค่าเลือกไว้ให้เรา เถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติสิ่งที่ของเราเหมือนดังธงเขา
မပြင်းနဲ့အောင်။ ပြေး။
အင်အားလက်တဆုပ်လောက်ရှိပေမဲ့ရန်သူကိုရှောင်မပြေးကြပဲကိုယ့်မြေမှာအသေခံကြတယ်သူတို့သွေးကရဲလာတယ်ဒီတိုင်းပြည်ကသူတွေရကြံရွာသားတွေလိုစိတ်ရှိရင်ယိုးဒယားမျိုးသူတပါးရဲ့ကျူးကျော်ခြင်းကိုဘယ်တော့မှခံရမှာမဟုတ်ဘူး။
นับแต่พม่าเคลื่อนทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแคว้นหัวเมืองและชุมนุมทั้งหลายต่างเอาตัวรอดพากันแยกตัวเป็นก๊กเป็นเหล่าไม่นำพาที่จะช่วยเหลือกรุงศรีอยุธยารบกับพม่า มีเพียงบางระจันแห่งเดียวที่รวบรวมชาวบ้านเข้าทำศึกกับพม่าอย่างหาญกล้าค่ายบางระจันจึงเป็นที่เดียวที่พม่าทุ่มเทกำลังเข้าตีตั้งแต่เดือนสี่ปีระกาพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ทำศึกถึงแปดครั้งรวมระยะเวลาห้าเดือนจึงสามารถตีค่ายแตกได้ อีกแปดเดือนต่อมา กรุงศรีอยุธยาก็ถูกทำลายลงพระเจ้าตากรวบรวมพลตีแหกวงล้อมของพม่าออกมาได้ และไปตั้งค่ายรวบรวมผู้คนอยู่ที่จันทบุรี ส่วนบรรดาชุมนุมอื่นๆที่แข็งข้อตั้งตนเป็นใหญ่สุดท้ายก็ถูกปราบปรามเพื่อกอบกู้เอกราชคืนและรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวโดยทัพของพระเจ้าตาก นับแต่การนั้นแผ่นดินสยาม จึงเป็นเอกราชสืบต่อมาโดยมิเคยตกเป็นเมืองขึ้นของแผ่นดินใด ตราบจนทุกวันนี้
ภาพยนตร์ วี ซี ดี ที่เราได้ชมผ่านไปสักครู่ ก็คงจะเห็นถึงความสำคัญของกำลังสำรองนะครับ ว่าได้มีการยอมสละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยโดยไม่เลือกเลือกแบ่งพรรคแบ่งพวกทุกคนจับดาบยอมตายหมดนะครับ อีกแปดเดือนต่อมากรุงศรีอยุธยาก็แตกนะครับ แต่ก็ถือว่านี่คือกำลังสำรองเป็นตัวอย่างเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่อยากจะให้ทุกท่านทุกคนได้เห็น ว่า คนไทยเราเนี่ยถึงเวลาจริงๆก็ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากนะครับ เพื่อชาติเพื่อชาติยอมตายได้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นมาถึง ก่อนจะจบบทที่หนึ่งก็ขอสรุป เรื่องราวในบทที่หนึ่ง นะครับ จะสรุปสั้นๆว่าเราก็แบ่ง ความสำคัญของกำลังสำรองเราเป็น ห้าส่วน สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ และก็สุดท้าย พระราชบิดาแห่งการกำลังสำรองของไทย ก่อนสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ ความหมายเดิมก็คือชายฉกรรจ์ไทยทุกคนต้องเป็นทหาร ไม่มีการยกเว้นนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดศึกสงครามก็สามารถเรียกคนเรียกมาได้มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกัน มาช่วยกัน ปกป้องอธิปไตยอันเป็นที่รักของเราทุกคน และสุดท้าย พระบิดาแห่งกำลังสำรองก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้กำหนดแนวทาง นะครับ อบรมเยาวชนตั้งกองเสือป่าขึ้น ตรงนี้เองจุดนี้เองที่ได้ชื่อว่าเป็นพระบิดาแห่งกำลังสำรอง เพราะพระองค์มองยุทธศาสตร์ไกล นะครับ ที่สำคัญอีกอัน ก็อยากจะฝากไว้ก็คือกรมพระสุรวดี ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมสัสดีนะครับ มีหน้าที่เตรียมผู้คนนะดูงบประมาณดูคนต่างๆ เพื่อยามบ้านเมืองต้องการคนก็จะเอา มีหน้าที่เรียกคนเข้ามาเพื่อ ช่วยปกป้องกันประเทศชาติของเรา ผมครูเองก็ขออนุญาตจบ จบบทที่หนึ่งไว้แค่นี้ เดี๋ยว พบกันในบทที่สองต่อไปนะครับ สวัสดีครับ